สวัสดีค่ะ พี่มหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ อ่าเศรษฐีท่านใดนะคะ ที่ว่างๆนะก็เข้ามาดูไลฟ์ของครูได้นะคะนะวันไหนที่เราว่าง วันไหนที่เราจะมาดูย้อนหลังก็ได้ค่ะนะคะ เข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าครูวิเนจะไลฟ์ไว้นะคะ การเรียนออนไลน์นะคะ เรียนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนที่ไหนก็ได้นะคะ เรียนได้ทั่วโลกนะคะเราสะดวกเราว่างเมื่อไหร่เราก็เรียนได้นะคะ อ่ะเทคนิควันนี้เราจะมาทำจิตของเรานะคะ จิตมีพลังสร้างได้ง่ายๆนะคะ จิตที่มีพลังสร้างได้ง่ายๆ สร้างได้ง่ายมาก คนที่สร้างได้มากง่ายมากที่สุดคือตัวเรานะคะ เราจะพยายามทำจิตของเราเนี่ยให้มีพลังในทุกๆวันคือนะคะ เราจะต้องส่งพลังความสุขและความรอยยิ้มแห่งความโชคดีเนี่ยให้กับชีวิตของตัวเรานะคะ เศรษฐีเงินล้านท่านใดเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันนะคะ ส่งพลังงานดีๆกันเข้ามานะคะ จิตที่มีพลังนะคะ ครูอยากจะบอกว่าเวลาที่จิตของเรามีพลังนะ ถ้าเราสร้างจิตของเราเนี่ย สร้างพลังให้จิตของเราทุกๆวันนี้นะคะ เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะมีความสุขที่เราจะทำในสิ่งที่เราต้องการทำอยู่เนาะ แล้วก็ เอ่อมันมีมันมันมีอะไรหลายๆสิ่งที่เวลาที่เรามีเป้าหมาย เหมือนเหมือนเวลาที่เรามีเป้าหมายของตัวเราเองเนี่ยค่ะนะคะ ว่าเราเราจะทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จนะคะ เราจะทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จ แล้วเราก็ มีความสุขนะมีความสุข มีอารมณ์ดี มีความสุข มีอารมณ์ดี ยิ้มรับความสุข ยิ้มรับความโชคดีเนี่ยได้ตลอดเวลาเลย แล้วเวลาที่ เวลาที่ไม่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาหรือเข้ามากระทบเนี่ย ถ้าเราสลัดนะคะ เราสลัดแล้วเราก็เรียนรู้เราเข้าใจแล้วนะคะ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าคนเราเนี่ย คนเราในแต่ละคนเนี่ยนะคะ เอ่อ จิต จิตก็จะแตกต่างกันไปนะคะ จิต จิตคนที่ผ่านการฝึก จิตคนที่ผ่านการฝึก อ่า เช่น ฝึกสมาธิ ฝึกสวดมนต์ ฝึก ฝึกภาวนา พัฒนาจิตของตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยค่ะ เราก็จะ เราก็จะเป็นจิตที่ คิดอะไรก็พยายามที่จะ หาทางออกให้ดีที่สุดสำหรับชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ถ้า ถ้าจิตของเราไม่ได้รับการฝึกนะคะ ไม่ได้รับการฝึกหรือชาร์จพลังบ่อยๆเนี่ยนะคะ เวลาเจอเหตุการณ์หรือเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเหมือนจะดึงเราไปในด้านของพลังงานลบนะคะ แล้วก็ ตัวอย่างถ้าคนที่ที่ประสบการณ์น้อยนะคะ ประสบการณ์น้อย ซึ่งแทบจะไม่ได้ฝึกจิตของตัวเองหรือว่า อีโก้สูงอะค่ะ เหมือนประมาณว่าอีโก้สูงมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยถูกต้องแล้ว สิ่งที่ตัวเองทำนี่ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ ความคิดความคิดของเขาเนี่ยเหมือนบางทีความคิดของเขาเนี่ยเขาอยากจะให้เราเราทำในในสิ่งที่เขาคิดแบบนี้เขาคิดแบบนี้นะเราอยากให้ทำแบบนี้ตามที่เขาเสนอมานะคะแต่ว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยค่ะความต้องการของลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ต้องการในสิ่งที่ ลูกค้าพึงพอใจถ้าถ้าเราสามารถทำให้ลูกค้าพึงพอใจดูแลเอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่ให้บริการด้วยความจริงใจด้วยความปรารถนาดีนะคะลูกค้าคนนี้ก็จะกลับมาหาเราอีกลูกค้าคนนี้ก็จะมาใช้บริการหรือว่า ติดต่อธุรกิจการงานกับเราอีกแล้วก็มาลงทุนกับเราอีกนะคะนี่ก็เป็นเทคนิคนะว่าเทค เทคนิคการสร้างจิตของเราให้มีพลังก่อนเพื่อเราจะเอาไปสานต่อความสำเร็จในเป้าหมายอื่นๆที่ที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วแล้วบางสิ่งบางอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะคะมันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจคนมากขึ้นเข้าใจเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มากขึ้นแต่จิตของเราถ้าเราฝึกนะคะถ้าเราฝึกจิตของเราอย่างสม่ำเสมอด้วยการสวดมนต์ภาวนาด้วยการนั่งสมาธินะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะจบอยู่ที่เรานะคะทุกอย่างนี้จะจบอยู่ที่เราเราจะเราจะทำชีวิตของเราได้ปกติสุขเหมือนเดิมเราจะไม่ไม่ให้ใครมาสั่งจิตเราในด้านลบนะคะความคิดของเราถ้าเราควบคุมความคิดของเราให้อยู่ในฝั่งบวกอยู่ในแดนบวกนะคะชีวิตของเราก็จะมีความสุขนะคะไม่มีใครจะแย่งความสุขของเราไปได้เพราะว่าตัวเราเองเนี่ย พยายามควบคุมความคิดของตัวเองให้อยู่ในให้อยู่ในฝั่งที่เป็นความสุขนะคะให้อยู่ในในฝั่งที่เป็นความสุขให้อยู่ในฝั่งที่เป็นความคิดในด้านดีด้านบวกหาหาทางที่ดีที่สุดคิดในแง่ดีที่สุดนะคะ หลักง่ายๆนะคะหลักง่ายๆนี่ก็คือการฝึกจิตของตัวเองด้วยการเอาจิตของตัวเองเนี่ยจดจ่อกับบทสวดมนต์ภาวนาบ้างฝึกสมาธิเดินจงกรมแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆอะค่ะนะคะเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยพอเราเอาจิตของเราไปอยู่กับพลังงานดีๆนะคะพออยู่กับพลังงานดีๆกับสิ่งบวกๆนะคะอะไรที่มันผ่านเข้ามาแล้ววางมันลงนะคะวางมันลงแล้วก็เรียนรู้เข้าใจมันเรียนพอเราเรียนรู้เข้าใจมันเราก็จะผ่าน ผ่านด่านตัวนี้ไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกลักษณะของบุคคลอื่นได้เลยแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็มาดูแลตัวเองมามาเพิ่มพลังให้ตัวเองมาชาร์จพลังงานให้ตัวเองดีกว่านะคะอ่ะนะคะครูก็จะแบ่งปันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทุกคนเนี่ยจิตวิญญาณของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะมันแตกต่างกัน บางทีเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะต้องรู้ทันเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันก็ทำให้เราได้ได้รู้ตัวเองได้รู้ตัวเองได้ได้เข้าใจเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็ มันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนเหมือนประมาณว่า เรื่องเงิน นะคะเรื่องเงินนี้สำคัญนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้ เรื่องเงินสำคัญมากนะคะเรื่องเงินนี้สำคัญมากบางทีในส่วนของเงิน ในส่วนของเงินเงินหมื่นเงินแสนเนี่ย ในเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยที่อยู่ในในมือของเราเนี่ยมันจะมีค่ามากสำหรับเรานะคะมีค่ามากสำหรับเราแต่มันอาจจะ ดูเหมือน ไม่มีค่าสำหรับคนบางคนก็ได้ มันอาจจะเป็นค่าเล็กน้อยสำหรับคนบางคนที่เขามีเยอะอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับคนบางคนหรือใครบางคนเนี่ย เขารู้สึกว่าเงินก้อนนี้มันเป็นเงินก้อนแรกที่เหมือนเราลงทุนอะไรลงไปแล้วเราก็อยากจะให้สิ่งนั้น มันดีนะคะสิ่งนั้นมันดีแต่เราก็ให้โอกาสนะเราก็ให้โอกาสตัวเองแล้วเราก็พยายามที่จะ ทำดีที่สุดแล้วนะคะเราพยายามที่จะทำดีที่สุดแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนบุคลิกหรืออารมณ์นิสัยใจคอของคนได้เราก็ ต้อง เอ่อต้องอารมณ์ดีอารมณ์ดียิ้มสู้เพื่อ เพื่อโฟกัสในสิ่งที่มันจะสำเร็จอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยค่ะนะว่าเวลาที่เหมือนเหมือนเราอยากจะให้เราเราเรียนรู้ว่า ครั้งแรกครั้งแรกที่เราเจอคนที่เราไม่เคยรู้จักนะคะครั้งแรกที่เราเจอคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยสวัสดีทักทายพูดจาโน้มน้าวจิตใจทุกอย่างเนี่ยให้เราเนี่ย คล้อยตามเชื่อถือ มั่นใจนะคะแต่มาแต่เมื่อ เมื่อเป้าหมายของเขาคือเขาสามารถที่จะ ดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างจากตัวเราไปได้แล้วอะ หลังจากนั้นอะความรู้สึกความรู้ความรู้สึกหรือสิ่งอื่นๆที่มันเคยแบบ เคยเคยสร้าง เหมือนเขาเรียกอะไรอะ ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอน่ะหลงกลฉันอย่างนั้นเหรออะไรประมาณนี้นะ <laughs> นะคะอ่าคือคือมันจะทำให้เราเรียนรู้ทุกอย่างเลยแล้วเราแล้วเราก็จะจะบอกกับตัวเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้นะว่า ต่อไปเนี่ยต่อไปเนี่ยคนที่คนมาคนที่มาพูดหวานพูดดีกับเราเนี่ย คุยดีกับเราเนี่ยบางทีอ่ะ เขาก็ไม่ได้ จะจริงใจกับเราเสมอไปนะเราก็ต้องเริ่มทันคนละว่าเฮ้ยเขามีเทคนิคเขาทำเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะคะเนี่ยเขาทำเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าพอเขาได้ผลประโยชน์ตัวนั้นไป แล้ว ทำอย่างนี้เหรออะไรประมาณนี้หรือว่ามันเป็นเพราะนิสัยหรือมันอะไรยังไงหรือเอ่อสารบางสารที่มันเป็นสารบางอย่างเนี่ยข้อความสารบางอย่างมันเป็นข้อความที่ดีแต่เขาสามารถที่จะแปลงข้อความให้ให้มันเกิดความปั่นป่วนได้นั่นก็คือเป็นความสามารถพิเศษของเขาแต่เราไม่อยากจะพูดถึงตรงนี้เราก็มาฝึกจิตของเราเนี่ยให้มันเกิดพลังงานที่ ที่ดีๆสำหรับจิตของเราดีกว่าเป็นการสร้างพลังงานของในตัวของเรามีมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะมีความสุขอยู่กับตัวเองมีการชาร์จพลังงานให้กับตัวเองนะเพราะครูเข้าใจเลยว่าสมัยสมัยปัจจุบันหรือโลกปัจจุบันนี้นะ เราจะเจอคนหลายรูปแบบนะคะเราจะเจอคนหลายรูปแบบแต่เราจะต้องสั่งจิตตัวเองโฟกัสตัวเองให้เราเจอคนดีๆจิตใจดีงามเป็นคนที่ดีจริงใจกับเราพูดดีกับเรานะคะแล้วก็ เป็นมิตรเป็นมิตรที่ดีกับเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรานะคะเราจะไม่โฟกัสไปเจอคนที่นะไม่ไม่ไม่โฟกัสไปเจอคนที่ลักษณะยังไงอะลักษณะเหมือนปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะปากหวานก้นเปรี้ยว เล่ห์เหลี่ยมมารยาอะไรประมาณนี้นะ <laughs> คือคือแบบว่า คือบางทีอ่ะบางทีอ่ะเราเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันทำให้เราได้เรียนรู้นะว่าคนที่มาพูดดีกับเราเนี่ยคนที่มาพูดดีกับเราอ่ะเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างพอเขาได้ผลประโยชน์ตัวนี้ไปแล้วเราอ่ะ เหมือนเราเราต้องทำตามเขาเหรอเราต้องอย่างงู้นอย่างนี้เหรอนะมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าคนที่เข้ามาร้ายกับเราตั้งแต่แรกๆนะคะบางทีคนลักษณะนี้ช่วงแรกๆเขาร้ายกับเราแต่พอเขาเรียนรู้กับเราไปสักพักหนึ่งเขาเปลี่ยนใจเขามาเป็นมิตรไมตรีที่ดีกับเรา หรือบางคนที่พูดตรงๆกับเรา เขาอยากพูดอะไรเขาก็พูดตรงๆกับเราออกมาเลยก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าต่อหน้าเขาพูดกับเราอย่างนี้นะคะลับหลังพูดอย่างนี้แต่บางคนพูดกับเราต่อหน้าดีดีทุกอย่างเลยแต่พอลับหลังเราเป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เอ่อ คือผ่านมาเยอะแล้วอะผ่านมาเยอะแล้วว่าคนที่พูดดีกับเราเนี่ยต่อหน้าที่พูดดีกับเราแต่พอไป ไปอีกลับหลังเราเนี่ยมันแปลสารอีกสารหนึ่งอะมันเป็นคนละสารแล้วมันทำให้ให้งานบางอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ ที่ ที่มันอาจจะเป็นกับลักษณะของบุคคลนะคะอาจจะเป็นกับลักษณะของบุคคลหรือว่ามันจะเป็น เขาเรียกยังไงล่ะเหมือนมันเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่มันจะทดสอบจิตของเราด้วยนะคะมันจะทดสอบจิตของเราด้วยแต่เผอิญนะแต่เผอิญว่าโอ้โห มาเจอคนที่เขามีการชาร์จพลังงานอยู่เรื่อยๆ เขาไม่สามารถที่จะเอาพลังงานลบอะเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ค่ะนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเอาพลังงานลบเนี่ยมาสู่ชีวิตของเราได้ เราจะต้องควบคุมความคิดของเรา แล้วก็โฟกัสไปในสิ่งที่มันเป็นพลังงานบวกนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ เขาไม่สามารถที่จะมาสั่งจิตเรา นะคะ มาสั่งจิตเราให้เราทำตามเขาได้ ยกเว้นว่าตัวเรายินยอมนะคะ ยกเว้นว่าตัวเรายินยอม แล้วเราจะต้องเราจะต้องควบคุมความคิดของเราเนี่ยให้เป็นในพลังงานด้านบวกนะคะ เหมือนเหมือนถ้าเราอยากจะ ได้โชคนะคะ เราอยากจะได้โชคลาภลอย เราอยากจะได้เงินเนี่ยนะคะ เราจะต้องใช้ความคิดของเราเนี่ยค่ะ อยู่ในพลังงานด้านบวก เพื่อจะดึงดูดเงิน เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ที่เป็นในเรื่องของเรื่องดีนะ ดึงดูดเงินในด้านดีด้านบวกนะ เงินที่เราได้มาทุกบาททุกสตางค์นะคะ ได้มาด้วยความสุจริตใจ ด้วยมาด้วยความสามารถของเรา ด้วยมาด้วยการได้มาด้วยการโปรแกรมจิต ของเรานะคะ เราโปรแกรมจิตกับตัวเราเองนะคะ สั่งจิตตัวเราเองให้มีพลัง เพื่อจะดึงดูดสิ่งดีๆ ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ แต่ถ้า ใครจะรัก ใครจะรัก ใคร ใครจะรักเรา ชอบเรา ไม่ชอบเรา เกลียดเรา มันก็เป็นเรื่องปกติของคนบนโลกใบนี้ มันเป็นเรื่องปกติมากนะคะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดของทุกๆคนให้รักเราได้ทั้งโลก แต่เราสามารถควบคุมความคิดของตัวเราเอง ให้รักตัวเอง แล้วก็ทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ นะคะ ให้เรารักตัวเอง ให้เราเอ่อเรียนรู้เข้าใจตัวเอง ให้เราชาร์จพลังงานให้กับตัวเองว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว วันหนึ่งอ่ะความสำเร็จต้องเกิดขึ้นกับเรา วันหนึ่งเราจะต้องเจอคนดีๆนำพาชีวิตของเราเนี่ยไปไปเจอหนทางที่ดีๆ ไปเจอสิ่งดีๆนะคะ แล้วคิดว่า เส้นทางเส้นนี้มันอาจจะเจออะไรที่มันมันแทรกเข้ามาระหว่างเส้นทางนี้ เราจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี นี่คือการชาร์จพลังงานให้กับตัวเองนะคะ ในด้านการใช้คำพูดในด้านดีด้านบวก เสริมกับอารมณ์ของเรา อารมณ์ของเราก็จะเป็นอารมณ์ในด้านดีด้านบวก อารมณ์ดีทั้งวัน จะรับแต่กระแสพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่หนักแน่นไม่หูเบานะคะ การทำงานอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราหูเบานะคะ เราหูเบา เราอารมณ์อ่อนไหวง่าย มันจะทำให้งานบางอย่างเนี่ย มัน สะดุดนะคะ ถ้าเราเป็นเจ้านายคนเนี่ยเราจะต้อง ถ้าเราเป็นเจ้านายคนเนี่ยเราจะต้องมีความเป็นกลาง เราจะไม่หูเบานะ ถ้าเราเป็นเจ้านายคนเราจะไม่หูเบา หรือเราจะเป็นลูกน้อง เราก็ต้องหนักแน่นไม่หูเบาเหมือนกัน เราจะต้องมีเหตุผล เราจะต้องมีเหตุผล เราจะต้องทำเพื่อให้งานมันดีขึ้น ให้งานมันลงตัวขึ้น เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัว เรื่องใดที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เราตัดตัดตัดมันออกไป เราโฟกัสไปที่งาน บางคนทำงาน ทำไปด้วยบ่นไปด้วยนะคะ มันก็จะสะสมสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในจิตของเขานะคะ ทำไปด้วยบ่นไปด้วย นอกจากจะมีผลกระทบต่องานของเขาแล้ว ยังมีผลกระทบต่อคนอื่นๆรอบข้างไปด้วย นั่นคือลักษณะนิสัยของคนที่ทำงานไปด้วยบ่นไปด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเจอคนที่เขาพยายามแบบรับฟัง รับฟัง แล้วก็ยินดีที่จะติดต่อประสานงานให้ เพื่อให้งานตรงนี้มันสำเร็จให้การบริการที่ดี ให้คำพูดแนะนำที่ดีนะคะ อารมณ์ดี ยิ้มรับบริการลูกค้านะคะ ลูกค้าก็จะติดใจเรา แล้วก็จะมาสั่งซื้อสินค้าของเราอีก ประทับใจการบริการ ประทับใจการบริการที่จริงใจ ประทับใจการดูแลเอาใจใส่ นะคะ นี่ นี่ก็คือถ้าเวลาที่เราทำธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะ ความประทับใจแรกเนี่ย มันสามารถที่จะดึงดูดความประทับใจที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้อีก แล้วมาสู่ในหน้าที่การงาน มาสู่บริษัทของเราได้อีก มาสู่องค์กรของเราได้อีกนะคะ คนสำคัญ นะคะ คนสำคัญแล้วปัจจัยอื่นๆก็สำคัญตามมา ถ้าคนนี้เป็นคนดีตั้งใจทำงานบริการลูกค้าดีนะคะสู้ไม่บ่นนะคะ ไม่บ่นแต่ชาร์จพลังงานให้กับตัวเองตลอดเวลา ว่าต้องทำได้ทำสำเร็จทุกอย่างมันเกิดปัญหามันเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถขจัดปัญหาพวกนี้ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีที่จะทำงานให้มันสำเร็จนะคะ เลิกบ่นนะคะ เลิกบ่น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ยิ่งแต่บ่นมันยิ่งจะทำให้งานมันช้านะคะ ดังนั้นเราจะต้องชาร์จพลังงานนะคะ เราพูดแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองโชคดี ให้ตัวเองโชคดี ให้ตัวเองร่ำรวย จามทีสองที เราก็คิดในแง่ดีว่าเงินเข้า จามครั้งที่สองเงินล้านเข้าอีกแล้ว จามครั้งที่สามเงินล้านเข้าอีกแล้ว แต่ในขณะอีกคนหนึ่ง จามครั้งแรกมีคนนินทา จามครั้งที่สองมีคนนินทา เห็นไหม ความคิดมันต่างกันนะ พอเราจามครั้งแรกเราบอกว่าเงินเข้าอีกแล้ว เจอแต่สิ่งดีๆอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่พูดถึงฉันจะยิ่งส่งเสริมให้ฉันเนี่ยโชคดีร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีมากขึ้น <laughs> นะคะ คือ คือพยายามแบบ ชาร์จพลังงานให้กับตัวเองแบบนี้ละค่ะนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งนะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คือ คือเราเข้าใจเลยว่า เราเข้าใจ เราเคยทำงาน เราเคยทำงาน ที่มีคนมากมายหลากหลายความคิด เราเคยทำงานแบบนี้ผ่านมาแล้ว แล้วเราก็รู้ว่ามันจะมีช่องโหว่ หรือมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดจากความคิดคำพูดอารมณ์ของคนนี่แหละค่ะ ที่มันเกี่ยวข้องกับงานนะคะ อ่า เหมือน เหมือนเนี่ย อ่า ยกตัวอย่างนะคะ ก็ต้องขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะ อ่า เหมือน เหมือน เหมือนคนไข้ที่ครูวิเคยดูแลนะคะ เหมือนคนไข้ที่ครูวิเคยดูแลเนี่ยนะคะ เขามา เขามีอาการของเขาเนาะ เขามีอาการของเขา เขาอาจจะด้วยเรื่องของพิษสุราเรื้อรังนะคะ อาจจะมีการหลงสับสนนะ การหลงการสับสนของเขานะ อาจจะ เสื้อผ้าไม่ได้ใส่นะ เสื้อผ้าไม่ได้ใส่เนื้อตัว เลอะมอมแมมทั้งปัสปัสสาวะอุจจาระอะไรเงี้ย ในห้องเลอะเทอะเยอะแยะมากมายนะคะ ในขณะที่ครูวิทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการดูแลคนไข้นะคะ ครูวิไม่พูดอะไรเลย ครูวิบอกว่า ครูวิบอก อ่า บอก ญาติและคนไข้ในห้องว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะช่วยทำความสะอาดให้ เข้าใจค่ะว่าช่วงนี้เขาจะต้อง เอ่อ เขาอาจจะมีอาการฟุ้งซ่านและสับสนได้ อยากให้ญาติเนี่ยสบายใจ อยากให้ญาตินี้สบายใจว่าเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเนี่ย ถ้ายาออกฤทธิ์หรือควบคุมอาการได้เนี่ย อาการทุกอย่างก็จะเริ่มเป็นปกตินะคะ มันเป็นอาการที่แสดงออกมาแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ พื้นห้อง พื้นห้องเนี่ย พื้นห้องเราสามารถที่จะทำความสะอาดได้นะคะ แต่ขอ ขอให้ดูแลความปลอดภัย ไม่ให้คนไข้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุในเรื่องอื่นๆ ลื่นล้มหรือว่า เอ่อ เขาออกไปไประเบียงสูงๆนะคะ ให้ดูในเรื่องตรงนี้นะคะ ขอให้ อ่า คอย คอยช่วยดู คอยช่วยดู อาจจะเหนื่อย อาจจะเหนื่อยสักนิดนึง แต่ก็ช่วยๆกัน เพราะว่าถ้าอยู่ในห้องพิเศษแบบนี้นะคะ พยาบาลอาจจะไม่ได้เข้าออกตลอดเวลา ญาติอาจจะต้องช่วยดูนะคะ นี่คือการ การที่ครูวิให้ข้อมูลแบบนี้กับคนไข้ แต่ครูวิไม่ใช้อารมณ์แบบว่าทำไมทำห้องเลอะแบบนี้ทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะเต็มห้องไปหมดเลย แล้วใครอะไรไอ้นู่นนี่นู่นนี่ ไม่ค่ะ มันเป็นพลังงานลบที่จะทำให้เราอะเหนื่อยมากกว่าที่เราจะทำงานตรงนี้ให้เสร็จนะคะ ครูวิก็เช็ดเช็ดนะ ใส่ถุงมือใส่ถุงมือ ทิชชู่อะไรก็มาเช็ดเช็ด หาผ้าหาอะไรแล้วก็เรียกแม่บ้านมาช่วยมาช่วยกันนะ ที่เขาทำน้ำเกลือหลุด น้ำเกลือหลุดแล้วเลือดมันสาดเต็มห้องอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันเช็ดเช็ดใส่ถุงมือแล้วเช็ดเช็ด แล้วก็เสร็จงานแล้วก็บอกว่า ญาติเขาก็ยกมือไหว้นะญาติเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณในขณะที่เขาคิดไปแล้วนะว่าคุณหมอจะต้องด่าแน่เลยคุณพยาบาลจะต้องด่าแน่เลย แต่พอดีค่ะไปเจอนางฟ้าไงคะพอเราเจอนางฟ้าเราก็ยกมือสาธุไหว้เลยว่า เขาไม่ว่าอะไรสักคำแต่เขาแนะนำ แล้วก็ให้เราสบายใจมากขึ้น อันนี้ไม่ได้ยกยอตัวเองนะ ไม่ได้ยกยอตัวเองแต่แต่พูดให้ฟังว่าเราไม่เคยแสดงอาการแบบนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็มันก็ทำให้ ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมันดีมากขึ้นมากขึ้นแล้วเขาก็เข้าใจการทำงานของเราเขาก็เข้าใจคนไข้เขาก็เข้าใจอาการของคนไข้ว่ามันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นพอสักระยะไปเราอัดยาไปเยอะๆเนี่ย คนไข้ก็จะอยู่ในภาวะที่หลับลึกหลับเยอะหลับมากไม่ตื่นกินข้าวไม่ตื่นกินข้าวไม่แทบจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเลยคือหลับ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 เพราะตอนที่เขาวุ่นวายเนี่ยเราอัดยาไปหลายขนาดนะคะพอถึงเวลาที่ช่วงเขาหลับอ่ะมันก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้อีกเช่นเขาก็จะหลับมากไม่ทานข้าวแล้วพอไม่ทานข้าวอดข้าวหลายๆมื้อน้ำตาลในเลือดต่ำอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาลในเลือดต่ำ นะคะเราก็ต้องอธิบายขั้นตอนช่วงเหตุการณ์แบบนี้อีกว่า คนไข้เขาได้รับยาในปริมาณมากนะคะได้รับยาในปริมาณมากพอถึงเวลาที่หลับลึกก็จะหลับมากก็ให้ช่วยดูในเรื่องของการหายใจถ้ามีอะไรที่ผิดปกติให้รีบแจ้งพยาบาลหรือแจ้งหมอทันทีนะคะเราก็จะอธิบายตามขั้นตอนไปว่าให้เขาช่วยดูในตรงนี้ส่วนในเรื่องของการรับประทานอาหารเขายังไม่ตื่นถ้าเราไปบังคับหรือไปป้อนเขาในขณะที่หลับเขาจะสำลักได้ง่ายเพราะว่าอวัยวะทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมันมันได้รับยานอนหลับนะคะการกลืนและระบบการทำงานของเขาเนี่ยมันจะทำงานได้ไม่ไม่ดีเหมือนคนปกตินะคะต้องระวังเรื่องสำลักมันจะเปิดภาวะแทรกซ้อนไปในเรื่องของปอดอักเสบและติดเชื้อในปอดอีกได้นะคะตอนนี้คุณหมอจะช่วยในเรื่องของการให้น้ำเกลือและให้สารอาหารหรือให้ยาบำรุงเข้าไปทางสายเลือดอ่าทางเข้าไปทางสายน้ำเกลือแทนนะคะเข้าไป การให้ทางเส้นเลือดแทน ก็คือจะอธิบายเหตุผลแบบนี้เขาเข้าใจตรงนี้เขาก็จะช่วยเราดูเป็นพิเศษแต่ก็อาจจะมีช่วงวิตกกังวลไปบ้างเขาก็อาจจะเข้ามาหาเราเรื่อยๆเราก็เข้าไปดูและ support เขาบ่อยๆเขาก็จะสบายใจขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนี่คือหลักการที่ที่เคยทำงานมา เพราะว่า ตัวครูเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากจะปะไม่อยากที่จะปะทะกับใครเลยเหมือนเวลาไปเข้าไปฟังหลวงปู่หลวงตาเนี่ยนะคะหลวงหลวงตามาจะบอกว่าทุกอย่างจบอยู่ที่เราเราจะเป็นคนที่สามารถที่จะ ควบคุมจิตของเราได้ แล้วก็เราจะเป็นคนที่สามารถที่จะเลือกรับได้ว่าเราจะรับคลื่นพลังงานแบบไหนเนี่ย เข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ ถ้าเราสวดมนต์หรือปฏิบัติฝึกพลังจิตของเราบ่อยๆเนี่ยนะคะ กระแสบุญกระแสพลังงานดีๆเนี่ยจะอยู่กับตัวเรา นะคะอ่ะไลฟ์วันนี้นะคะ ครูวิก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ว่าการชาร์จพลังให้ตัวเอง เพื่อจะทำเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างให้มันสำเร็จเนี่ยมันสำคัญนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดหรือพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างของบุคคลอื่นรอบข้างของเราได้ หรือบุคคลที่เราไม่เคยสัมผัสได้ แต่เราสามารถควบคุมความคิดของเราและความรู้สึกของเรา ให้เราอารมณ์ดี ยิ้มรับเงินล้าน แล้วก็โชคดีรวยๆ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โชคดีได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี โชคดีเป็นอภิมหาเศรษฐีรวยเร็วรวยรัดรวยอัศจรรย์ในทุกๆวันนะคะ นะคะ นี่คือการชาร์จพลัง นะคะอ่ะก็วันนี้ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้นะ ขอให้เศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเนี่ยมีความสุขความโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาเสมอนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่า ให้เราอยู่กับจิตตัวเอง แล้วให้เราชาร์จพลังงานให้กับร่างกายของเราบ่อยๆนะคะ ชาร์จพลังงานให้กายกับจิตของเราบ่อยๆแล้วเราจะเห็นปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลยค่ะว่าความคิดที่เราคิดแบบนี้เราทำแบบนี้เราฝึกแบบนี้มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นทางด้านสุขภาพจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเรานะคะเชื่อในความดีว่าความดีที่เราทำทุกบุญกุศลที่เราทำเนี่ยจะเกื้อหนุนสนับสนุนให้ชีวิตของเราดีขึ้นเราจะต้องสั่งจิตของตัวเองในด้านดีด้านบวกเราจะไม่ปล่อยให้บุคคลอื่นมาสั่งจิตของเราในด้านลบนะคะอาสาธุสาธุสาธุบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีรวยๆนะคะ